การร้องเพลงมันต้องมี acting แล้วก็ feeling ค่ะเมื่อนี้ครูสิมาสอนร้องเพลงนอนนาทานอง เอาท่อนฮุกค่ะ
ค่ะ ตกเย็นนอนหนาวสนุวาวมันดังดีดี
นั่นแหละบัถึกต้องเลยค่ะ การร้องเพลงโดยเฉพาะร้องเพลงในห้องอัดร้องเพลงหน้าเวทีสิต่างกันค่ะ
เอาบ่ครับโอ้โทษนะ
เดี๋ยวครูสิเอาสุฟัง ท่อนฮุก ตกเย็นนอนหนาว ลองกันนะ ลองค่ะ ตกเย็นนอนหนาวค่ะ
โอเค
ลองได้ดีค่ะ ลองได้ดีค่ะ
ดีดี
ตกเย็นนอนหนาวค่ะ
พูดได้มันต้องไปมาหลอดเนาะ
ขึ้นน้ำเพีย
พูดแล้วล่าออกซะ
ลองมาถือได้ค่ะบางหันคะลองมาถือค่ะ เอาไหมค่ะ ตกเย็นนอนหนาว
ไล่คู่ออกซะก่อนเด้อ
ลองกันนะ ลองค่ะ ตกเย็นนอนหนาวค่ะ เริ่มค่ะ เต็มเสียงเต็มเสียง
ค่ะ ตกเย็น นอนหนาวสนุวาวมันดังดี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 
ให้ต้องให้มันแดงสิค่ะ
นอนนาเกี่ยวเขา คือทอดเจ้าหลายอีหลี ตัดเฟียงเฮ็ดปี เป่าเล่นอยู่ข้างคันแท้ ไล่จับแมงมัน ไว้ท่าเพื่อน้องมาแว